สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอวิชาปรสิตสาธารณสุข ในหัวข้อเรื่อง Trypanosoma brucei ค่ะ เราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ลักษณะทั่วไปนะคะก็จะเป็นปรสิต Trypanosoma brucei โรคที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นโรค HAT และโรค AAT ที่อยู่อาศัยใน host ในกระแสเลือด ช่องว่างระหว่างเซลล์ในเนื้อเยื่อ การค้นพบใหม่ 1. แหล่งกักเก็บปรสิตในเนื้อเยื่อ 2. ผิวหนังชั้นหนังแท้ 3. เนื้อเยื่อไขมัน ทำให้เกิดการศึกษาใหม่ในประชากรปรสิตในเนื้อเยื่อ การตอบสนองภูมิคุ้มกันและพยาธิสภาพ ปรสิตส่งผลต่อการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันในเนื้อเยื่อ และการเกิดโรคใน host ค่ะ จากภาพนะคะจะเป็นวงจรชีวิตของ Trypanosoma brucei หนึ่งก็จะเป็นแมงวันเซซี เมื่อแมงวันเซซีติดเชื้อ Trypanosoma brucei เมื่อดูดเลือดจาก host ที่มีเชื้อ ในแมลงวันจะพัฒนาในลำไส้และต่อมน้ำลาย ก่อนถูกส่งต่อไปยัง host ใหม่เมื่อกัดเสมอ 2. การติดเชื้อใน host มนุษย์และสัตว์ เมื่อแมลงวันเซซีติดเชื้อกัด host จะได้รับ Trypanosoma brucei เข้าสู่กระแสเลือด เชื้อจะแบ่งตัวและแพร่กระจายในเลือดน้ำเหลืองและในที่สุดของการเข้าสู่ระบบประสาท 3. ระยะการพัฒนาแมงวัน เชื้อใน host เข้าสู่แมลงวันและพัฒนาการจากระยะ Procercaric form ในลำไส้เป็น Epimastigote form และสุดท้ายเป็นระยะ Infective Metacercaric form ในต่อมน้ำลาย 4. ระยะการพัฒนาใน host มนุษย์และสัตว์ เชื้ออยู่ในรูปแบบ Bloodstream form ในกระแสเลือด และหลบเลี่ยงระบบภูมิคุ้มกันของ host ผ่านการเปลี่ยนแปลงผิวโปรตีน ประเด็นสำคัญในอนาคต 1. ความเข้าใจในการกระจายตัวของปรสิตในเนื้อเยื่อ 2. ผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกันในแต่ละชนิดเนื้อเยื่อ 3. การพัฒนาแนวทางการรักษาที่มุ่งเป้าไปที่ปรสิตในเนื้อเยื่อค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย